สบายดีเมนี่มาพอกันอีกแล้วเนาะกลับมสี่ขวยน้อยๆเมนี่สิพามาพัดเส้นใหญ่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่ามีส่วนผสมอย่างแน่สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเนาะเส้นใ่เนาะเส้นให,นนให่นี่สีใสสีขีดเด้อเนาะอันนี้ก็สิมีหมูหมูสีใสหนึ่งขีดเนาะหมูสับใสหนึ่งขีดแล้วก็หอมหัวไยห,หนึ่งหัว แล้วก,กระเทียมซีกีบเนาะซีกีบใหญ่เนาะ,ะ,ะกระเทียมแล้วก็อันนี้ก็หอมบัวกับหอมป้อมเนาะไว้ใส่ตอนท้ายแ้วก็จะมีซีอิวดำหนึ่งซอนซาซีอิวขาวสองซอนโตสองซ้อนแกงเนาะโบฮัตโตสองซ้อนแกงแล้วก็รสดีรสดีนี่เดี๋ยวจังซืใส่เนาะ แล้วก็มีน้ำเนะเาะอ้าวกลมเส้นใยก็นเนาะเอาเส้นใยใสันสีอิวดดำเอามือเนาะเอามือสาวให้เข้ากัดเลยพอดีงามแลตอนนี้ก็ไปผัดกันเลยเนาะไปเบื้องตอนผัดกันเนาะ ำมันใส่น้อยเดียวน้ำมันร้อนแล้วให้เอากระเทียมลงผัดกระเทียมพอหอมเนาะแล้วก็เอาหมูซับลงใส่หมูซับลงแล้วก็ใส่อันหัวหอมลงหอมใหญ่ลง ใส่เรื้อยเนาะหลังจากนากั้นก็สิมาเติมด้วยซ,ซ,ซอสซอสอี้วขาวเนาะซีี้๊วขาวเพราะว่าหมูนี่เขาจะบอปกุ่งหลายเนาะเพราะว่าหมูนี่เขาหมักไว้เรียบร้อยเลยเนาะ ซอิ๊วขาวแล้วก็รดดีน่อยนึงประมาณครึ่งช้อนชาถ้า,าบ่พอแล้วจังค่อยเติมเอาเนาะแล้วก็น้ำตาลเนาะน้ำตาลครึ่งซ้อนซ้อนตัก,กินเนี่ย กะพัดไปเนะาะพัดไปจนให้เครื่องมันสุกตอนนี้หมูก็สุกแล้วนาอกหอมก็สุกแล้วให้เติมน้ำลงน้อยนึงเติมน้ำให้เป็นน้ำออเจาะแล้วกา ด้วยเส้นใหญ่เนาะเส้นให่ลงเอาเส้นใหญ่ลงแล้วเราต้องเฮ็ดไฟเบาๆเนาะไฟอ่อนๆเพราะว่าคันท้าเฮ็ดไฟแห้งนะมันสิติดกันเฮ็ดไฟอ่ฟอนๆ ตอนนี้เส้นเห่ากระสุกเรียบร้อยเนาะกระิมาตัดลดด้วยปวกเกลือป่นตัดหลุดด้วยเกลือป่นนิดหน่อยโอ้ยวางกระติดๆคัดมันเป็นย่งอันนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะเนี่ย แล้วก็เอาหอมลงเลยใส่หอมแล้วก็คนคนคน กัปสำหรับคลิปนี้ก็ซัำนี้แลละเนาะคลิปน้าพอกันไหมเด้อผู้ดเข้ามาเบิ้งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้กันซั้นนี่แล้วเนาะเอาเป็นว่าคลิปหน้าพอกันไหมเนาะสบายดีบ๊ายบาย